มาค่ะ กินแมงกะพรุนหัวกระสุน เคยกินไหม
ก็เคยกินแล้วไงรอบหนึ่งที่เธอ ทำให้กิน
อ๋อ
ดองของเธอ
อืม อืม
กินยังล่ะ
เยี่ยม
กินนี้ก่อนมันบ่ อืม
เยี่ยมเลยเลย
อืม
มาคนละอันเลย อับงับเอาหมูกัน
อืมงั้นหมูกัน เพิ่นสิบายเด้
วันนี้ใช้จานนะ เดี๋ยวเขาจะบอกว่ามึงจะกินตรงไหลบอกเพื่อนเขาบอกคือเดียดตีว่าสั่น
อืม
รับทราบจ้า
อืม
แล้วปรับปรุงแล้วเนี่ยปรับปรุงแล้วเนี่ยเห็นไหม
อืมปรับปรุงนะอืม
อืม
จุ่มเลย อืม
อืม
อื
อืม
ม น้อย
ปกติอ่ะมันจะกรอบกว่านี้
อืม
ปกติมันจะกึดๆกว่านี้นะ
อืม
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 กึดไหม
อืม ไม่กรอบตรงไหน อืม
อืมกรอบอยู่
อืม
อืม
น้ำจิ้มยังจีจานเหมือนเดิม
กระเทียมโทน กระเทียมโทนหัวกระสุน
กระสุนหน่อยไง
อืม อืมดู คนมันสิเว้าให้มันก็หาแต่คำบอกมาบอกให้เฮาเนาะ
อืม
นั่นนู่นนี่จังสั่นจังสิ แต่ก็ขอบคุณหลายๆเด้อ ว่าให้แกกระเบื้องยังว่าให้กระเบื้องคือเก่า
ที่เรามาติ
แต่เราก็ นี่ไงกำลังปรับปรุงอยู่นะคะ
อืม อ่ะย่อยกับเซตทิชชู่เนาะ
อืม อืม แมงกะพรุนอ่ะมันจะมีความ ไม่มีรสชาติเลยมันจะมีความจืดนะพี่น้อง อืม
มีแต่ความกรึบกรึบ
อืมมันมีแต่ความจืดจืด มันมีแต่จืดแล้วก็มีแต่ความกรึบกรึบนะเขาไม่ได้ว่ารสชาตินะ มันแค่เป็นรสสัมผัสหรือว่า texture ของมันเฉยๆที่เราบอกว่าแซ่บก็คือน้ำจิ้มพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ใช่มันจิ้มแล้วมันเข้ากัน
ใช่มันเข้ากันเนาะ พี่น้องบางคนมากันว่าที่แซ่บใช่น้ำจิ้มหรือเปล่าคะน้ำจิ้มหรือเปล่าคะที่แซ่บแมนค่ะโดยองค์ประกอบก็คือ
แซ่บมากเลยอืม ใช่ค่ะ
ถ้ากินในแม่กับคุณซื้อมันอาจเราก็จะบอกกรอบอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเออ
กรอบซื่อๆคือจังยางลบจังซี้
อืม อย่าว่ายางลบเทยางลบมันคือจังอันนี้ อืม อืม
แล้วมันกินแบบ สะใจนะ
มันเป็น สิ่งที่อยากกินตลอดเวลา
อืม
อ๋อ ต้องมาดอง
อืม
มาดองใส่กระปุกไว้ก่อน
อืม เผ็ดน้ำจิ้ม ตัวใหญ่ๆเนาะ
ที่ได้ผักกันลวกมา เคี่ยวเหลือกตัวใหญ่มากเลยกันเดี๋ยวพอดีกันเนาะเอาคนละ3ตัว แซ่บกินลวง
หอมน้ำมันงาเนาะ มันเข้ากันไหมบ่
อะไรนะ
มันเข้ากันไหมบ่
อะไรนะ
หอม
แบ่ง มันเข้ายัง
เข้ากันบ่
บ่เข้า
คือแปลก
ๆแล้วเนี่ยกับบ่เข้า
แต่ บ่มีผักอะ อารมณ์แบบเคลียร์ผักในตู้เย็น
แต่ว่าสะระแหน่ก็ เข้า ไม่เข้าอยู่ กระเทียมทอดเพื่อน มา
เอาอยู่ ผักกะแล้วแต่คนมักเนาะ
มันจะมีคนมา มันเอิญมึงว่ากินเพื่อนหลายๆ ด้วยเฮ็ดมันอ่ะคุยกันแล้วว่า กินคนละเท่านี้ ประมาณนี้เนาะ พอมันโตใหญ่นี่มันขับจานเลยได้บางหันเนี่ย แล้วติตอบแต่ว่าให้มูผู้อื่นหลาย
อืม
<laughs> บอกไปถ่ายแล้ว บอกเพื่อ
ปรึกษากันแล้ว มีไปกันละมั่ง
นี่ประกันละมั่งของเด้อ เห็นป่ะเบอร์เบอร์นั่นนี่เห็นมันนี่ เบอร์เบอร์แบบนี้
อืม
ตุ้ย
อืม
เบอร์แบบนี้
อืม
ปังมาบ่หมึกว่ะ
ว่ะเผ็ดน้ำจิ้ม
เข้มข้น
อืม จี๊ดจ๊าดมาก อันเธอเอาตัวใหญ่นะ
เจ้ามักติของไง
มันบลมปากว่า
นะปากเป็นไง
อืม
อย่าว่า
บางอันก็พอดีคำ
แต่เนี่ย
ว่าแต่เผ็ดแต่ว่าก็คุยแบบ คำมากอยู่
สะใจนะ
สะใจ ตาเสือกบ่ตาเหลือก
ตาเหลือกเด้ถ้าเนี่ยตาเหลือกเนาะ
อืม
อืม อืม
อืม
ไง นี่ก่อน
อืม ฟิน มานั่งติดกันได้เลยคะ จะเป็นอย่างไปแล้วเนี่ย
อืม
เผ็ดน้ำจิ้มแซ่บอ่ะ นี่แหละมันก็อร่อยกับน้ำจิ้มนี่แหละ
อย่าง ฮะ จำขยับนั่งไกลมามันนั่งไกลมันก็เลยแบบรู้สึกว่า มันเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร เหมือนเบียดกันแต่ทั้งนั้นเราไม่ได้เบียดกันนะเราก็ขยับได้ปกตินะ
อืม
แค่มุมในกล้องมันรู้สึกเป็นเบียดไหมบ้าง
อืม อ๋อมันจงไปให้เธอ
โอ้ โอ้ ข้ามเกรงใจป่ะเนาะ
อืม ฉันเลยเลือกเอาตัวนี้ ไป
เมื่อนั้นคืออยากเด็กๆเนาะ
อืม
หามาสั่นละไล่มาสั่น
ย่างเลาะประจำ
ป้าทำมาว่าขึ้นคำใหญ่เห็นนะกู ป้าพี่น้องเอาใจช่วยได้ไหมเนี่ย ป้าใหญ่จังทำไมมันใหญ่จังเลยอะแม่ม
กระเพาะมันใหญ่มาก ฉันเลยยกไว้ให้เธอไงตัวนี้
โอ้โหใหญ่จริงๆ
อืม
อืม อืม
อืม
อืม ถ้าเอาไปดองนะคะมันจะอร่อยเพราะว่า แมงกะพรุนมันจะดูดน้ำดองเข้าไป ในตัวมัน อืม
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 จับเนาะ กินพอดีบ้างนี่เนี่ย อืมพอดี
ลงคลิปเดือกกะกาขอโทษขออภัยด้วยค่ะ
อืม เมื่อนั้น6 ทุ่มเธอยังมาหากินอยู่
อืม
วนอยู่ประสัน
เอาอย่างเงี้ยไม่ไหวแล้ว
ฉันเผ็ดน้ำจิ้ม
มันอิ่มแล้ว
อืม เพราะฉันกินข้าวกับ ปั่นข้าวเหนียวน้ำเด็ก
คนชอบไม่กินซ้ำเนี่ย ไปพี่น้อง ก็
เผ็ด
แม่มตีมากินบ้างเนาะ
อืม
เห็นว่าเอ้า
คือบ่เมื่อยจักเทื่อบ่
มันไม่เกิดตินะ
คือบ่เมื่อยจักเทื่อ
เอิญเพิ่นมาซอยงานค่ะ
มีเฮือนอยู่ค่ะ
มีงานอยู่
มีอยู่แต่กะ อยู่นี่ก่อน
อยู่จนกว่าจะได้ผัววะจิ
อืม
เอ้าพอกันขึ้นมาครับน้องค่ะ ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ